ค้าขายการเงินติดขัดโชคลาภไม่มี บนบานศาลกล่าวไว้ที่ไหนแล้วไม่ได้แก้หรือเปล่า รีบมาถอนสิ่งที่บนบานและคำสาบานทั้งหลายทั้งปวง ที่อุทยานพ่อแก่เงินล้าน อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยา วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 มีนา ปี 2568 เดี๋ยวผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังช่วงท้ายคลิป แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่จุดแรก ใครที่เคยสาปแช่งใครหรือโดนสาปแช่ง แล้วไปบนบานศาลกล่าวอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะ ตรงนี้มีบทสวดคาถาขอขมากรรม และบทขอขมากรรมถอนคำสาปแช่ง รวมถึงคาถาจะขอระมัดระวังไม่ขอติดสินบนใคร ไปกันต่อเลยจุดที่ 2 เราจะนำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะไปไหว้บูชาพ่อแก่เงินล้านด้านใน รวมถึงธูปและแผ่นทองทั้ง 4 ใบ ที่ไว้แปะด้านใน 2 ด้านนอก 2 หลังจากนั้นให้ขึ้นไปตีตะโพนของพ่อแก่เงินล้าน โดยทางเจ้าหน้าที่บอกให้ตีเน้นๆ ตีดังๆ เพื่อเสริมเสน่ห์ทางด้านการเงินในอาชีพทั้งหลาย หลังจากเสร็จจุดที่ 2 ไปแล้ว เราก็จะเหลือแผ่นทอง 2 แผ่นไว้ติดด้านนอก แต่ก่อนอื่นผมขอทำบุญซื้อที่ดิน โดยไม่กำหนดวงเงินว่ากี่บาท ตามกำลังศรัทธาได้เลย มาต่อกันเลยจุดที่ 3 เราก็จะนำแผ่นทองที่เหลือ 2 แผ่น มาติดองค์พ่อแก่เงินล้านที่อยู่ด้านนอก และหัวใจที่อยู่ด้านข้าง โดยในใจผมอธิษฐานว่า วันนี้ขอให้แม่ผมมีโชคลาภทางด้านการเงิน แล้ววันนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 มีนาคม 2568 พอถึงเวลากลับบ้านไปพรที่ขอก็สมปรารถนา ผมก็เลยได้อานิสงส์จากการเลี้ยงฉลองนี้ไปอีกหนึ่งงวด คลิปหน้าเราจะไปกินเที่ยวกันที่ไหน กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย